สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับ พบกันวันเสาร์ ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ พบกันในบุตรศิลา บทที่ สิบสี่ แล้วนะครับ บทที่ สิบสี่ ในหัวข้อเรื่องความสุขที่แท้จริงนะ ความสุขที่แท้จริง มีอยู่สองข้อเองสั้นๆง่ายๆนะครับ แต่ว่ามีความหมายนั้นลึกซึ้งและก็กว้างไกลทีเดียว มีสี่บรรทัดเองนะครับ ก็มีบอกว่า ผู้ไม่ทำบาปด้วยคำพูดย่อมเป็นสุข เขาไม่ต้องเป็นทุกข์ใจเพราะบาป ผู้ที่มีมโนธรรมไม่ติเตียนย่อมเป็นสุข ผู้ไม่สิ้นหวังย่อมเป็นสุขเช่นเดียวกัน ครับพี่น้อง สั้นๆนะครับ แต่แต่ละถ้อยคำแต่ละบรรทัดแต่ละประโยคนั้น มีความหมายซึ่งเราจะต้องคิดพิจารณาลำพึงของเราต่อไปนะครับ ประการแรกเลยบรรทัดแรกประโยคแรกเลยบอก ผู้ไม่ทำบาป ด้วยคำพูดย่อมเป็นสุข ไม่ทำบาปด้วยคำพูด ก็ถ้าเกิดแปลแปลออกมาก็จะบอกว่าผู้ที่ไม่ ใช้คำพูด ปฏิเสธโกหกหลอกลวงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นสุขนะไม่ทำบาปด้วยคำพูดย่อมเป็นสุข คือเป็นคนซื่อตรง เป็นคนที่ พูดตรงไปตรงมา มีเป็นคนที่มีวาจาที่จะเสริมสร้าง และก็มีวาจาที่จะ กล่าวแต่ความสัตย์จริง และมีวาจาที่จะ เกิดคุณค่า ในสังคมที่อยู่นั่นเองนะก็จะเป็นสุข ก็จะเป็นสุข เพราะว่า จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นดำเนินไป แล้วก็เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้น บุตรศิลาก็ให้ความสำคัญบอกว่า ใครก็ตามที่ ไม่ทำบาป ด้วยคำพูดย่อมเป็นสุข บาปที่เกิดจากคำพูดมันมีอะไรบ้างพี่น้อง เอาชัดเจนเลยง่ายๆเลยทำกันแทบทุกคนทำกันทั้งทุกวันเลยไม่รู้ วันนี้ทำกันหรือยังไม่รู้นี่ ก็คือบาปนินทา นินทาก็คือเรื่องคำพูดใช่ไหม นินทาเขาก็ไปพูดใส่ความเขาอะไรเขาอย่างนี้ใช่ไหมบาป ด่าเขาเงี้ยด่าเขา ไป สบประมาทเขาอย่างนี้นะมันเป็นคำพูดออกมาและเป็นคำพูดที่ทำให้คนอื่นเสียหายอ่ะนั่นคือบาปที่เกิดจากคำพูดนะครับ ก็ ถ้าเราไม่ทำ มันก็จะทำให้เราสบายเราก็จะเป็นสุขเราก็จะไม่ ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แล้วก็ไม่มีใครก็จะมาทะเลาะเอาเรื่องเอาราวเรา แต่ว่าตรงข้ามถ้าเราไปนินทาเขาไปใส่ความเขาไปพูดโป้ปดมดเท็จ หรือว่าไป ติฉินนินทาคนอื่น ไปใส่ร้ายคนอื่นอย่างนี้ หรือไปสบประมาทคนอื่น มัน ก็จะเป็นอะไรที่ เป็นทุกข์แหละสำหรับเรานะครับ เพราะฉะนั้น บาปที่จะออกมาจากคำพูดนั้นก็มีความสำคัญ ต่อไปก็อีกอันหนึ่งก็บอกว่าผู้ที่มีมโนธรรม ไม่ติเตียนย่อมเป็นสุข อะไรคือมโนธรรมที่ไม่ติเตียน เรารู้คำว่ามโนธรรมมโนธรรมคือพระเป็นเจ้าสร้างมนุษย์มาและให้มนุษย์นั้นมีความคิดมีสติปัญญามีปรีชาญาณนั่นเองที่จะ รู้อะไรผิดอะไรถูกรู้อะไรทำได้ทำไม่ได้อะไรบาปอะไรบุญใช่ไหมอะไรควรไม่ควรอันนั้นคือมโนธรรมมโนธรรมคือเสียงเขาบอกว่ามโนธรรมคือเสียงหรือสัญญาณของพระเป็นเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราที่ แนะนำให้เราทำในสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถูกสิ่งที่เป็นคุณสิ่งที่ไม่ผิดพลาดไม่ทำร้ายคนอื่นอะไรต่างๆนี่คือมันมโนธรรมที่บอกว่าทำได้ทำไม่ได้เนี่ยนะครับให้เราตัดสินมโนธรรมคือเสียงพระเจ้าที่เราตัดสินว่าสิ่งนี้ทำได้สิ่งนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างนี้นั่นคือมโนธรรมเขาบอกว่า ผู้ที่มีมโนธรรมผู้ที่มโนธรรมไม่ติเตียนย่อมเป็นสุขและถ้าเกิดใครก็ตามที่มีมโนธรรมที่เที่ยงตรงเขาบอกมโนธรรมที่เที่ยงตรงคือสามารถตัดสินคิดพิจารณาในสิ่งที่ถูกต้องไม่เข้าข้างตนเองไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็ว่าไปตามความเป็นจริงตัวเองผิดก็ยอมรับว่าผิด แล้วก็ต้องแก้ไขปรับปรุงก็ต้องทำนะอะไรที่ไม่ถูกก็ต้องบอกว่าไม่ถูกรู้ว่าไม่ถูกแล้วยังไปบอกว่าถูกอีกอะไรอีกก็ไม่ใช่นะครับตัดสินในสิ่งที่ถูกต้องนะนั่นคือ จะมีมโนธรรม ที่ไม่ติเตียนก็จะมโนธรรมก็จะสงบมโนธรรมก็จะ ราบเรียบนะครับก็จะเป็นสุขนะครับแล้วก็บอกว่าผู้ไม่สิ้นหวังย่อมเป็นสุขเช่นเดียวกันผู้ไม่สิ้นหวังคือชีวิตของเราเนี่ยพี่น้องเราถูกสร้างขึ้นมาพระเป็นเจ้าสร้างขึ้นมาสร้างให้เรานั้นเป็นบุตรพระเจ้าเป็นมนุษย์เพื่อนพี่น้องในโลกนี้ของกันและกันแล้วพระองค์ก็บอกให้เรามีความเชื่อในพระเป็นเจ้าให้เรามีความเชื่อในพระเป็นเจ้า มีความหวังหวังในพระเป็นเจ้าหวังหรือไว้ใจในพระเป็นเจ้าหวังในพระเป็นเจ้าและก็ มีความรักต่อพระเป็นเจ้านั้นความหวังก็คือหวังว่าสักวันหนึ่งนั้นเราจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าหรือว่าผู้ภาษาชาวบ้านคือบอกว่าหวังว่าเราจะไปสวรรค์นั่นเองไปอยู่หนึ่งเดียวพระเจ้าตลอดนิรันดรนั่นคือไปสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ปรีชาญาณ บอกว่าความสุขที่แท้จริงนะ สิ่งสำคัญเนี่ยความสุขที่แท้จริงมันจะเกิดจากคนที่หนึ่งก็คือไม่ทำบาป โดยเฉพาะอย่างยิ่งบาปที่มัน ผิดที่มันออกมาจากปากอะปากของตนเองใช่ไหมไม่พูดไงไม่พูดนะด้วยคำพูดไม่ทำบาปด้วยคำพูดนะก็อาจจะเป็นสุข และ ใครก็ตามที่มีมโนธรรมเที่ยงตรงเขาก็จะเป็นสุขเพราะว่า ชีวิตของเขานั้นก็จะเจริญไปอย่างถูกต้องแล้วก็จะมีความสงบมีสันติในจิตใจนะครับนี่คือ สิ่งที่ บทศิลาสอนในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ระวังปาก <laughs> ทำบาปด้วยคำพูด มีมโนธรรมที่เที่ยงตรง มีมโนธรรมที่แยกแยะสิ่งผิดสิ่งถูกและทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าให้มีความหวังว่าวันหนึ่งนั้นเราจะเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าตลอดนิรันดรตลอดไปในสวรรค์นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ